ครับพุทธศาสนาสอนว่า เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ทุกชีวิตของมนุษย์เราไม่ว่าจะเป็นคนที่นับถือศาสนาใดก็ตาม ก็จะ เผชิญกับทุกข์ประจำตัวนี้นะครับ ก็คือถ้ามีเกิดก็ต้องมีแก่ มีเจ็บแล้วก็มีตายในที่สุดของทุกชีวิตนะครับ ไม่มีใครหนีพ้น สมัยท่านสิทธัตถะก็ เคยฉงน ทุกข์ใจกับปัญหานี้นะครับ เกิดแล้วทำไมต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ท่านก็พยายามจะค้นหาวิธีแก้ปัญหาแล้ว ว่าเกิดแล้วทำไมไม่เจ็บได้ไหม ไม่แก่ได้ไหม ไม่ตายได้ไหม แต่ในที่สุดท่านก็ออกไปค้นหาสัจธรรมตัวนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เสียสละความสุขจากในรั้วในวังออกไปเลย ไปปฏิบัติธรรมอยู่อย่างโดดเดี่ยวหลายสำนักนะครับ จนกระทั่งตรัสรู้ด้วยตัวเอง อันนี้ เอาเท้าความไปถึงสัจธรรมของชีวิตของพุทธศาสนาหน่อยนะครับ ว่ามันเชื่อมโยงกัน ในที่สุดท่านก็ ไม่ได้ค้นพบนะครับ เพียงแต่ว่าไปพบอีกเส้นทางหนึ่งก็คือ ให้ปลงนั่นเอง สรุปแล้ว เกิดแล้วก็ต้องเป็นทุกข์ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะครับ ก็ต้องแก่ ก็ต้องเจ็บ ก็ต้องตายในที่สุด ท่านก็แก้ไม่ได้นะครับ มันมีสมัยหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งที่ลูกตายแล้วก็ไปหา บอกว่า ได้ยินว่าพระพุทธเจ้าอยู่แถวนี้ ขอให้เสกชีวิตของลูกให้คืนให้ด้วย แต่พระพุทธเจ้าก็ ไม่ได้เสกทันทีนะครับ ออกอุบายให้ไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาด ว่าบ้านเรือนหลังใดที่ไม่มีคนตายเลย นางก็สมสารหา ไปทุกบ้านทุกเรือนบ้านนั้นก็ลูกตายบ้านนี้ก็พี่ตาย ลุงตาย สะใภ้ตาย ทุกบ้านมีคนตายทั้งนั้น แล้วก็สมสารมาหาพระพุทธเจ้า ท่านก็ถือโอกาสสั่งสอนนะครับ บอกว่า ความตายเป็นธรรมดาของชีวิตของทุกคนทุกรูปทุกนาม เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็ไม่สามารถไปชุบให้ฟื้นชีวิตได้ เพียงแค่ ให้ยอมรับในสัจธรรมนี้เท่านั้น ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้นะครับ ฉะนั้นคอนเซปต์ตัวนี้แหละก็เอามา เขียนเป็นบทกวี ขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่ง ในฐานะเป็นชาวพุทธนะครับ และก็เป็น ชาวไทย ใครก็ตามไม่สามารถหนีพ้นความตายได้ บทกวีนี้มีชื่อว่า อีกไม่นานฉันจะตาย เป็นยังไงลองมาฟังดูนะครับ คงอยู่อีกไม่นานปีหรอกที่รัก ชีวีจักลบเลือนหายมลายสูญ อย่าเพิ่มรอยเกลียดชังทวีคูณ โปรดเกื้อกูลเอื้อเฟื้อจุนเจือกัน ต่างเดินทางมาไกลกว่าค่อนชีวิต เพื่อพิชิตเส้นทางสร้างความฝัน ทั้งชาตินี้จะอยู่อีกกี่หมื่นวัน เธอและฉันก็จะพรากจากกันไกล คิดว่าอีกไม่นานฉันจะตาย ด้วยโรคร้ายเอื้ออวยเชื้อป่วยไข้ ไม่เรียกร้องความรักความเห็นใจ ด้วยใครๆก็เคว้งคว้างทางชีวิต ต่างล้วนเจตจำนงเพื่อคงอยู่ ฉันก็รู้ทุกฤดีต่างมีสิทธิ์ เอื้ออาทรระหว่างทางบ้างสักนิด ถูกหรือผิดล้วนมนุษย์สมมุติวาง ไม่มีใครละเมิดกฎไตรลักษณ์ สัจธรรมแน่นหนักใครพ้นบ้าง ล้วนรอยกรรมชัดเจนเป็นเส้นทาง เราล้วนต่างเดินปรี่ใช้หนี้กรรม ใครสร้างธรรมมีกรรมเฉพาะตน อย่าเพิ่มความสับสนล่วงถลำ เพ่งพินิจรอยชีวีที่ตนทำ ทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตน อีกไม่นานฉันก็ตายแล้วที่รัก ไม่ต้องหนักใจเธอพร่ำเพ้อบ่น ปลดภาระสบายใจไม่ต้องทน อยู่ให้ใครสาละวนชีวิตเรา